สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ คลิปนี้ผมจะพามาเบิง การทำนาแบบ บ่ได้ผลนะครับนี่ครับ บ่ได้ผลผลิตที่ผมเคยลง คลิป ที่แล้วนะครับ เห็นบ่ครับบ่ได้ผลผลิต นี่คือหว่านแล้วมันบ่ออกนะครับ ฝนตกห่ำเฮ็ดให้เม็ดข้าว เน่านะครับ แต่ว่า เพิ่นก็มาหว่านอีกรอบสองนะครับนี่คือ รอบสองรอบสองก็ยังบ่ออกอยู่ครับเน่า นี่ครับ ผมคิดว่า เพิ่นจะดำเอาหรือว่าจังไดครับ นี่ครับ ปีที่แล้วนะครับเขาเพิ่นงามๆนะครับ นี่หว่านรอบสองบ่ออกนะครับเพิ่น ปล่อยน้ำออกนะครับเพิ่นบ่ ปิดน้ำไว้ นี่ครับ ให้หน้าเพิ่น นะครับ พุ่น เป็นเหมือนกันเลยครับข้างบนกับบ่ออกนะครับ นี่กับบ่ออกนะครับ ออกอยู่ครับแต่ว่ามันออกห่างๆนะครับ แต่ว่ามันกับบ่มีผลอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับเขาว่าการทำนานะครับ การทำนาบ่เอาใจใส่จับเจือก็บ่ได้กินเนี่ยพี่น้องครับ กับ บ่ได้ เมล็ดเขานะครับบ่ได้ผลผลิตเองครับผลตามมากอะมีแต่ผลเสียนะครับขาดทุนนะครับขาดทุนย่อยยับเลยครับ ค่าเมล็ดเขาค่าไถนะครับ นี่ครับ ค่าแรงงานจ้างเขาว่านอีกครับ ผมว่าในพื้นที่ขนาดนี้ครับใส่ เมล็ดเขาหว่าน ว่าแม่หน่อยกระสอบด้วยครับนี่ผมว่าหว่านหลายเติบนะครับเอาไปขายกระสอบหนึ่งโอ้ได้เงิน เป็นพันหมดเลยครับ เมล็ดเขานะครับ ผมก็เสียดายแทน เจ้าของนาเพิ่นนะครับ แต่ว่ามันก็เลือกบ่ได้นะครับ นี่เห็นบ่ครับ เพิ่นบ่ขังน้ำไว้ครับ ถ้าเพิ่นขังน้ำไว้ เขาเพิ่น อาจจะงามบ่เกิดหญ้านะครับ นี่ครับฝนตกห่ำนะครับ นี่ ถ้าเพิ่นบ่ปักดำใส่กับเป็นสถานที่เลี้ยงงัวแล้วพี่น้องเอ้ย ต้องฟังเบิ่งเจ้าของเพิ่นนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้เพิ่นก็ปักดำเอานะครับ นี่ครับ เป็นข้าวกขอเตี้ยนะครับ ก้ากับเตี้ยนะครับ ขึ้นชื่อว่ากขอเตี้ยนะครับ บ่สูงนะครับ คันกขอสูงข้าวเหนียว ก็สูงนะครับ คันน้ำท่วมมีปัญหาทันทีเลยแหละครับ คือผมเคยลงคลิปให้เบิ่งคลิปที่แล้วนะครับ น้ำท่วมก็ตายนะครับข้อเสียของกขอเตี้ยนะครับ ทุกคน นี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ น้ำท่วม นี่ครับ ทาง เดียวก็คือว่า ต้องปล่อยน้ำออกนะครับ นี่ครับ ระบายน้ำออกให้ได้นะครับ หน้าเพิ่นนี่นะครับ เพิ่นได้เข้าเป็นร้อยกระสอบด้วยครับ นี่ครับ ปีที่แล้วเขาเรางามขนาดนะครับ แต่ว่าผมบ่ได้มาลงคลิปให้ทุกคน เบิ่งนะครับ ปีนี้เพิ่นอาจจะผิดหวัง บ่ได้เข้านะครับบ่ได้เข้าขาย นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องนะครับยามมื้อแลงนะครับ คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ